อุ๊ย ป๊อปนิธิโพสต์ถึงเป้ยปานวาดลั่นแรง อย่าเพิ่งตายนะ ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ เมื่อล่าสุดค่ะป๊อปนิธิได้ออกมาโพสต์ภาพของเป้ยปานวาดที่กำลังนั่งอยู่ที่เตียงของโรงพยาบาล พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า อย่าเพิ่งตายนะ เดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงลูก แฮชแท็ก แท็กไอจีนางไม่ได้ นางบล็อกอยู่ โดยด้านเพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้โพสต์ภาพของเป้ยปานวาดและแคปชั่นของป๊อปนิธิพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าเมื่อแม่เป้ยไปโรงพยาบาลเพราะอาการค่าเลือดน้อยแล้วหน้ามืดจนเกือบวูบพี่ป๊อปบอกอย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงลูกคำพูดหยอกๆของอดีตผัวที่เขาเป็นห่วงแม่ของลูกอะเนอะดีนะที่แม่เป้ย strong move on แล้วแข็งแรงไวๆนะแม่งานนี้ชาวเน็ตค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆว่าไม่รู้ว่าแคปชั่นหมายถึงอะไรสื่ออะไรห่วงใยคุณเป้ยหรือเปล่าแต่พ่อที่ดีต้องเลี้ยงลูกได้นะคะบางก็บอกว่าทำไมพูดแบบนี้ล่ะหยอกแรงเนอะเป็นต้นในขณะที่อีกหลายคนก็เข้าใจว่าเป็นเพียงการหยอกล้อตามประสาเพราะหากซีเรียสจริงจังคุณสามีคงไม่โพสต์ข้อความลักษณะนี้ออกสื่อ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ